วันนี้เราอยู่ในสวนป้าทองศรีกันนะครับ วันที่ 30 มิถุนา อันนี้ก็จะมาพ่นผ่าดอกนะครับ ดอกเริ่มบานแล้ว ตัวที่เราใช้นะครับวันนี้ นี่ที่เตรียมมานะครับ ก็จะมีโบโลแคลนะครับ เมกาซิงค์ แล้วก็นี่บูคีเลตนะครับ เกรดวอล ก็จะมีเชื้อรานะครับ ดูมาร์ก ฉลากมันจะถลอกนิดนึง มันอยู่หลังรถนะครับ แล้วก็ตวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้โบโลแคล 5 ขีด เมกาซิงค์ 300 กรัมนะครับ หรือว่า 3 ขีด ตัวนี้ก็จะใส่ 30 ซีซี เกรดวอล เอ้ย ไม่ใช่ 30 150 ถัง 1,000 ลิตรนะครับ เกรดวอลใส่ 250 นะครับ แล้วก็ดูมาร์กใส่ 500 ซีซี อัตราส่วนก็ต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ <coughs> วันนี้ท้องฟ้าปิดนะครับ มืด แต่ในกล้องก็ยังเห็นดอกลำไย เดี๋ยวเราไปดูดอกลำไยกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวผสมยา ผสมปุ๋ยแป๊บหนึ่งนี่ เทใส่แล้วนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาพ่นผ่าดอกนะครับ ที่สวนป้าทองศรีนะ วันนี้ดอกบานแล้วนะครับ เรามาดูลักษณะดอกสีของดอกนะครับ นะ ดอกสวยมากเลยนะครับ นะ อย่างแรกเราก็มาดูเลยว่าดอกมันยาวแค่ไหนนะครับ ดอกมันยาวแค่ไหน อันนี้คือเนี่ยนะ สุด
ศอก
ศอกพอดี สุดมือพอดี อันนี้ก็คือตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะ ที่เราทำสารให้ป้าทองศรีเนี่ยเป็นสวนต้นฤดูกาลของเรานะครับ ก็คือทำเมื่อช่วงวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 พฤษภาเนาะ เนี่ยเป็นสวนแรกเลยของเดือนพฤษภานะครับ แล้วลำไยเนี่ยมันเป็นลำไยยอดลั่นนะครับ ระหว่างทำสาร แล้วเราก็มาติดตามกันว่ายอดลั่นแล้วมันจะเป็นดอกไหม อย่างที่เห็นเลยนะครับ เนี่ยนะ ลองแพนกล้องไปดูข้างหน้าก็ได้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดอก ดอก ตัวเมียนะครับดอกตัวเมียก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ผึ้งนะพวกแมลงพวกผึ้งที่ผสมเกสรก็ เต็มเลย ตอนนี้เราก็พ่น ผ่าดอกเสร็จแล้วแหละนะครับ เนี่ย ขนาดดอกยังหนักอย่างนี้นะครับดอกหนักมากเลย ดอกใหญ่ดอกอ้วน แล้วเราก็มาดูนะครับ ลักษณะที่มันติดเนี่ยตั้งแต่ชายพุ่มด้านล่างนะครับ เนี่ยชายพุ่มด้านล่างติดขึ้นมา เต็มมากเลย นะครับ ถ้าเป็นต้นลำไยที่ มีระยะนะครับระยะทรงพุ่มที่เหมาะสมนะครับระยะทรงพุ่มที่เหมาะสมมันจะติดตั้งแต่ ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยสูตรสารที่ดีนะครับสูตรสารจาก อาจารย์ชาตรีเรานะครับหรือว่าพี่ชาตรีเนี่ยนะให้สูตรมาเป็นสูตรสารทางใบ4ครั้งเนี่ย นะครับ คือสุดยอดจริงๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับ 100% นะ เนี่ยผมมาสังเกต มันมีดอกนำนะครับดอกตัวเมียเนี่ย ที่มัน บานก่อนเขาเนี่ย โดนผสมเกสรนะครับแล้วก็ติดเม็ดแล้วด้วยนะครับ อันนี้คือตัวที่บานใหม่นะครับบานใหม่เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะยังขาวๆเนาะ เนี่ย นี่อันนี้คือติดเม็ดแล้วนะครับ เนี่ยติดเม็ดแล้ว ติดเม็ดไวมากนะครับ ส่วนนี้ ประทับใจมากครับเจ้าของสวนหลงสวนมากเลยตอนนี้ครับเดินจะสังเกตว่าที่พื้นเนี่ย <laughs> ที่พื้นแทบจะไม่มีหญ้าเลยนะครับ นะป้าทองศรีเขาแบบ เดินถอนหญ้าเพลินเลยนะครับ หลงสวนกันเลย นะ หลายๆต้น สุดยอด ออกเต็มมากครับออกเต็มมากปีนี้ ออกเต็มมาก ลักษณะดอกแบบนี้นะครับลักษณะนี้ก็คือเป็นดอกตัวผู้นะครับ ดอกตัวผู้บานก่อนนะครับก็คือมันจะเป็นแบบเป็นปุยนะครับดอกตัวผู้เนี่ย เป็นปุยขาวๆเราดูจากมุมไกลเนี่ยมันก็จะแบบสีขาวแบบสวยเลยนะครับดอกตัวผู้ เนี่ย นะบางต้นบางช่อมันจะบานแบบตัวผู้พร้อมกันหมด นะครับอันนี้คือลักษณะแรก แล้วก็มาดูลักษณะที่สองนะครับจะเป็นต้นนี้ ต้นนี้คือตัวเมียล้วนนะครับ ก็คือบานพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้แต่ทีนี้ต้นนี้จะเป็นตัวเมียล้วน นะ ทีนี้เราก็จะมาอาศัยพวกมิ้มพวกผึ้งเนี่ยที่บินอยู่เนี่ยนะครับ พวกมิ้มพวกผึ้งนะครับ คือบินไปเกาะ ดอกตัวผู้นะครับ แล้วก็นำเกสรตัวผู้นะครับ มาหาต้นที่เป็นตัวเมีย นะก็จะช่วยในเรื่องการผสมเกสรได้ อันนี้คือแบบที่2นะครับ ส่วนแบบที่3นะครับ แบบที่3อยู่ต้นนี้ คือสมบูรณ์เพศนะครับ สมบูรณ์เพศเนี่ย มันจะมีทั้งดอกตัวผู้นะครับ แล้วก็ดอกตัวเมียบานปะปนกันอยู่นะครับ อันนี้คือลักษณะอย่างนี้จะติดเม็ดง่ายนะครับ เห็นไหมมันจะมีเนี่ยบางดอกก็ผสมเกสรติดเม็ดแล้วนะครับ นี่ดอกตัวเมีย เห็นไหม นี่ดอกตัวผู้ เนี่ยบานผสมกันนะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ ดอกลำไยที่กำลังเริ่มบาน นะตอนนี้ผึ้งเต็มเลยนะครับ เราจะ ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ รอบนี้เพราะว่าของโซนที่ผมทำเนี่ยจะไม่มีผึ้งเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะไม่มีผึ้งเลี้ยงที่จะเอามาลงนะครับ ก็อาศัยเป็นผึ้งป่านะครับผึ้งธรรมชาตินะครับผึ้งโพรงป่าผึ้งหลวงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกมิ้มตัวเล็กๆนะครับ ที่จะมาผสมเกสร เป็นไงครับ ดอก ก็สวยนะครับ ใบก็เขียวสุดยอดเลยครับ สูตรปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับ จาก พี่ชาตรีเรานะที่ให้สูตรมาเป็นต้นสูตรมาสุดยอดครับ แปลงนี้ ก็ นะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาพ่นผ่าดอกเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาติดตามการติดเม็ดนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วย แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจะใช้สูตรนี้นะครับ สูตรพี่ชาตรีนะ สามารถติดต่อผมมาได้เลย จะได้ใช้แบบเดียวกันทุกๆสูตรนะครับ ทุกๆสวนเนี่ยใช้ คล้ายๆกันเหมือนกันก็ปรับสูตรไปตามหน้างาน แต่ปุ๋ยกิฟฟารีน 100% แน่นอนนะครับ อย่าลืมติดต่อเรามาที่เบอร์ 0898809742 นะครับสำหรับผมถาวรขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้250